สามราศีรายรับเยอะน่าพอใจ แต่อย่าชะล่าใจรายจ่ายยังเยอะอยู่คุมให้ดี คือราศีไหนใช่คุณหรือเปล่าไปเช็คดวงการเงินกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะ ราศีพฤษภการเงินรายรับน่าพอใจกว่าที่คาด แต่รายจ่ายนอกแผนยังคงเยอะคุมยากพอควร ราศีเมถุนการเงินรายรับมีมาหลายทาง แต่รายจ่ายให้ระวังการดูแลสุขภาพคนในครอบครัว ราศีพิจิกการเงินกลับมาน่าพอใจอีกครั้ง แต่ถ้ายังติดปัญหาจะมีหญิงสูงวัยเข้ามาช่วย เช็คดวงการเงินทั้ง สิบสอง ราศีได้ที่ เฟซบุ๊ก เด็ดดวง กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ รู้ทันดวงก็รับมือได้ทัน ดูดวงแม่นต้องดวงเด็ดเด็ดดวง
เช็คดวงแม่นๆกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวง มีปัญหาไม่สบายใจอยากรู้ทิศทางชีวิตจากนี้จะเป็นยังไง เช็คโชคลาภความรัก การงาน การเงิน สุขภาพ ในอนาคตอันใกล้ของคุณจะรุ่งหรือร่วง สิบ คำถามเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น รู้ทันดวงก็รับมือได้ทัน การันตีความแม่นโดยดวงเด็ดเด็ดดวง สนใจแอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลยค่ะ หรือโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า